สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ ตอนนี้อยู่กับจริงใจในแนะนำอนิเมะปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ซึ่งเปิดซีซั่นมานะคะ ก็มีเรื่องเยอะแยะมากมายก่ายกอง แบบไม่รู้จะเลือกชมเรื่องไหนกันเลยนะคะ ใจก็เลยหยิบเอา สิบ เรื่องนะคะ วันนี้มาพูดคุยกับเพื่อนๆ ไม่เชิงเป็นรีวิวนะคะ แต่จะมาบอกเนื้อเรื่องคร่าวๆให้เพื่อนๆได้ทราบนะคะ เผื่อว่าอาจจะเป็นแนวทางให้เพื่อนๆเลือกดูเรื่องที่ชอบแล้วก็เรื่องที่ใช่ค่ะ มาเริ่มกันที่เรื่องแรกนะคะ ก็คือ Musaigen no Phantom World เป็นอนิเมะแนวแอคชั่นฮาเลมนะคะ ที่บอกว่ามีสาวๆเยอะมากๆ น่ารักด้วย ซึ่งเนื้อเรื่องก็จะเกี่ยวกับสัตว์ประหลาดที่มีชื่อว่าแฟนทอมนะคะ ซึ่งปกติแล้วเนี่ย ประชาชนประชาชีก็จะไม่สามารถมองเห็นได้ เพราะมันก็เปรียบเสมือนผีอะค่ะ ถ้าเรียกง่ายๆ แต่ว่าเมื่อหลายทศวรรษที่ผ่านมาดันมีการระเบิดของโรงงานวิจัยนะคะ ทำให้มีเชื้อไวรัสเกิดขึ้นค่ะ ที่ไปคุกคามประสาทของสมองมนุษย์นะคะ ก็เลยพบเห็นกันจนถึงทุกวันนี้ ต่อมาก็ได้มีโรงเรียนแห่งหนึ่งนะคะ สร้างชมรม สร้างทีมเพื่อที่จะกำจัดแฟนทอมนะคะ แฟนทอมจริงๆเราไม่ได้มีแค่ตัวไม่ดีนะ ตัวที่ดีก็มีอย่างเช่นลูลู บอกว่าเป็นแฟนทอมที่ตัวเล็กตัวจิ๋วแต่ว่าน่ารักมาก เป็นคู่หูของฮารุฮิโกะนะคะ แบบไปไหนไปด้วยเลย ฮารุฮิโกะเองนะคะ ก็อยู่ชมรมกำจัดแฟนทอมเหมือนกัน อยู่ทีม E นะคะ ร่วมมือกับรุ่นพี่คาวาคามิ เวลาที่สองคนนี้เนี่ยคอมโบจัดการแฟนทอมนะคะ บอกได้เลยว่ามันมากๆ แต่อาจารย์ก็ยังคงติเขาอยู่ว่ามันยังไม่ดีนะ พวกเขาจึงต้องหาสมาชิกเพิ่มนะคะ ฮารุฮิโกะดันไปเจออาซุมิโดยบังเอิญ ตอนนั้นนี่เธอกำลังแบบกลืนกินแฟนทอมอยู่นะ ซึ่งแบบมัน ติดตาตรึงใจฮารุฮิโกะมาก เขาก็เลยชวนอาซุมินะคะ เข้าร่วมทีม แต่อาซุมิจะเข้าร่วมหรือไม่คงต้องเอาใจช่วยฮารุฮิโกะแล้วค่ะ สำหรับคนที่ชอบแนวแอคชั่น การต่อสู้แล้วก็การพบปะเผชิญหน้ากับแฟนทอมแบบหลากหลายมากมายนะคะ ต้องเรื่องนี้เลย อ้อ อีกอย่างหนึ่งเป็นฮาเลมด้วยนะ สาวๆน่ารักอย่าลืม มาที่เรื่องที่สองนะคะ นั่นก็คือ Prince of Stride นะคะ เป็นอนิเมะเกี่ยวกับกีฬานะคะ และกีฬาที่เรื่องนี้หยิบยกมานะคะ ก็คือกีฬา Stride มันเป็นการวิ่งที่คล้ายๆกับ Free Running นะคะ แต่ว่ากีฬา Stride เนี่ย ใช้ผู้เล่น หก คนต่อหนึ่งทีมนะคะ มีผู้วิ่ง ห้า คน อีกคนนึงเป็น Relay Runner ที่คอยบอกเส้นทางค่ะ เริ่มเรื่องมาก็พบกับนานะนะคะ หญิงสาวที่อยากเข้าชมรมสไตร์มากๆ และเธอก็หาชมรมนั้นจนเจอ พอเธอไปถึงรุ่นพี่ฮาร์ดกลับบอกว่า เนี่ย ชมรมกำลังจะถูกยุบนะ ไม่มีเด็กใหม่ๆเข้ามาเลย งานนี้คงต้องเป็นหน้าที่ของนานะที่จะต้องหาคนนะคะ ซึ่งตอนเข้าโรงเรียนนะคะ เขาก็ได้ไปเจอกับริคุ ที่มาสายแล้วก็กำลังกระโดดรั้วโรงเรียนนะคะ ซึ่งเป็นภาพที่ประทับใจนานะเขานะคะ นานะก็เลยไปเชิญชวน แต่จะมาหรือเปล่า อันนี้คงต้องเอาใจช่วยนานะด้วยนะคะ เรื่องที่สามค่ะ Haruchika นะคะ เป็นอนิเมะแนวกึ่งปริศนานะคะ ซึ่งเสนอในรูปแบบของดนตรีค่ะ ฮารุตะและจีกะเนี่ยนะคะ เป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่สมัยเด็กๆเลย เล่นด้วยกันมาตลอด ซึ่งพอโตขึ้นมานะคะ เขาก็ได้อยู่ชมรมดนตรีเดียวกัน ถือว่าเป็นเรื่องที่บังเอิญแล้วก็เป็นเรื่องที่ดีมาก ฮารุตะเนี่ยต้องการที่อยากจะเป็นหญิงสาวน่ารักนะคะ เพราะว่าตอนเด็กๆเนี่ย เธอเคยเก่งกีฬามากๆ มันทำให้ลุคของเธอนี่มันเหมือนทอม แต่ถึงเธอจะเปลี่ยนตัวเองหรือเมคตัวเองใหม่ยังไงเนี่ย จีกะก็รู้อยู่ดีว่าเธอเนี่ยเป็นผู้หญิงห้าวๆ เขาก็มักจะแหย่ฮารุตะเสมอว่าเออเธอเนี่ยเคยแกล้งฉันนะจำได้ไหมแบบจิกนางเอกเบาๆอะไรเงี้ย แต่ว่าเรื่องราวในเรื่องก็ไม่ได้มีความน่ารักของฮารุตะและจีกะอย่างเดียวนะสิคะ มันดันมีตัวโน้ตปริศนาเปื้อนเลือดที่ฝากให้ถึงกับอาจารย์ชมรม แต่อาจารย์ชมรมก็เอาแต่บอกว่าไม่รู้ไม่รู้ สองคนนี้ก็เลยต้องคลี่คลายว่าตัวโน้ตนี้เนี่ยมันมีความหมายยังไงมั่ง นอกจากจะเป็นความลับของตัวโน้ตแล้ว เรื่องนี้ยังมีความลับของพระเอกที่ทึ่งมากๆ อยากรู้ว่าเป็นความลับอะไรคงต้องไปดูในเรื่องค่ะ ต่อมากับเรื่องที่สี่นะคะ นั่นก็คือโบกุดากะค่ะ เป็นอนิเมะเกี่ยวกับการย้อนเวลานะคะ ซึ่งเนื้อเรื่องนี้นะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับชายหนุ่มที่เกือบจะแก่แล้วนะคะ เพราะว่าเขาอายุ ยี่สิบเก้า ปีแล้ว ที่ชื่อว่าซาโตรุนะคะ เขาใช้ชีวิตอย่างไร้จุดหมายค่ะ แต่เขาดันค้นพบตัวตนที่แท้จริงของตัวเองนะคะ ว่าตัวเองเนี่ยถูกย้อนเวลาในช่วง สามถึงห้า นาทีนะคะ เมื่อมีเหตุบางอย่างเกิดขึ้นใกล้ตัวเขานะคะ เมื่อทุกอย่างคลี่คลายเวลาก็จะเลิกย้อนค่ะ กว่าจะหาคำตอบได้นะคะ ซาโตรุนี่บอกว่างงแล้วงงอีกนะคะ แต่ว่าถึงมันจะมีเหตุการณ์คลี่คลายลงนะคะ แต่บางครั้งเนี่ยซาโตรุเนี่ยก็เจ็บตัวมาบ่อยๆเหมือนกันนะ นอกจากเขาจะมีเรื่องการย้อนเวลานะคะ เขายังมีงานพิเศษส่งพิซซ่ากับเด็กม.ปลายอย่างไอริด้วยค่ะ เอ่อ ได้ข่าวว่าแม่เขาก็แอบเชียร์อยู่เหมือนกันนะคะ แต่เหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นกับแม่ของเขาค่ะ เมื่อมีชายใส่ชุดสูทสีดำนะคะ มาแทงแม่เขาค่ะ แทงข้างหลังแม่เขานะคะ แล้วตำรวจเนี่ยก็สงสัยนะคะ ว่าเป็นฝีมือของพระเอก ตำรวจโง่หรือเปล่าคะ ลูกที่ไหนจะฆ่าแม่ และในเวลานั้นเองนะคะ เวลาก็ได้ถูกย้อนค่ะ แต่มันไม่ได้ถูกย้อนเหมือนครั้งก่อนๆนะสิคะ ไม่ได้ย้อนไป สามถึงห้า นาทีเหมือนครั้งที่แล้ว แต่มันย้อนไปตอนที่เขาอายุสามขวบ โอ้ my god ถึงตัวจะเป็นเด็กแต่สมองเป็นผู้ใหญ่นะคะ จุดๆนี้ ซึ่งเราเดาไม่ถูกเลยว่าพระเอกจะทำยังไงต่อ แล้วเขาจะสามารถช่วยแม่ของเขาได้หรือเปล่า เราต้องติดตามเอาใจช่วยนะคะ สำหรับการย้อนเวลาเดจาวูอะไรต้องเรื่องนี้เลยค่ะ ต่อมากันเลยนะคะ กับเรื่องที่ห้านะคะ Active Raid นะคะ เป็นอนิเมะเกี่ยวกับหุ่นยนต์นะคะ แล้วก็เกี่ยวกับหน่วยปฏิบัติการรบต่างๆ อะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งคาซารุนะคะ หญิงสาวที่เพิ่งจบการศึกษามาอย่างรวดเร็วนะคะ เรียกได้ว่าเรียนจบก่อนเพื่อนอะไรทำนองนี้นะคะ ได้เข้ามาประจำการที่แผนสันนิบาตพิเศษนะคะ ชุดจู่โจมค่ะ เธอนี่จริงจังแล้วก็ตั้งใจทำงานมากๆนะคะ งานแรกนะคะ เธอก็สามารถปราบสองคนที่กำลังปล้นทองคำอยู่ได้อย่างอยู่หมัดเลยค่ะ เรื่องนี้นะคะไม่ได้เห็นแค่นางเอกน่ารักอย่างเดียวนะคะ ยังเห็นการวางแผนการจับผู้ร้ายนะคะต่างๆ การใช้หุ่นยนต์ ไม่ว่าจะเป็นของฝั่งตำรวจหรือว่าของฝั่งโจรนะคะ ซึ่งหุ่นยนต์นี่บอกว่าเท่มากๆเลย หยุดนะ ฉันคือตำรวจ อะไรทำนองนี้เนี่ยนะคะ ใครที่ชื่นชอบแนวหุ่นยนต์หุ่นยนต์ robot อะไรนะคะ ต้องเรื่องนี้เลยนะคะ สนุกมากนะคะ เป็นการต่อสู้กันของหุ่นยนต์ที่เหมือนแบบอารมณ์เหมือนดู Transformer มากันถึงเรื่องที่หกนะคะ โซจูค่ะ เรื่องราวเกี่ยวกับพระเอกสุดพระเอกอย่างบุญตะนะคะ ที่ไม่ว่าจะทำอะไรเนี่ยก็เป็นพระเอกไปหมด ไม่ว่าจะเป็นขยันขันแข็งหรือว่าเป็นที่รักของทุกคนนะคะ รักยันหัวหน้าที่ทำงานพาร์ทไทม์รวมถึงเพื่อนๆแมนชั่นนะคะ ไม่เว้นแม้แต่กระทั่งตอนเรียนนะคะ ที่เวลาเพื่อนๆทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันเนี่ยนะคะ บุญตะก็จะคอยไปเกลี้ยกล่อมเกลี้ยเกลานะคะ เรียกได้ว่าประเสริฐเลิศล้ำมากๆ ในบ่ายวันหนึ่งนะคะ บุญตะก็แบบยืนฉี่อยู่นะคะ ก็ดันเหลือไปเห็นหญิงสาวคนหนึ่งกำลังถ้ำมอง คุโรดะนี่เป็นเพื่อนร่วมห้องนะคะ ที่ไม่ค่อยจะสุงสิงกับใครเลย และจุดๆนั้นเองค่ะ เขาก็ได้พุ่งพรวดเข้ามาหาบุญตะแล้วบอกว่าออกเดทกับฉันเถอะ นะคะ พอพูดเสร็จวันหนึ่งเต็มๆนะคะ เขาก็ได้ไปเดินเที่ยวออกเดทด้วยกันนะคะ คุโรดะก็พูดจาแปลกๆมากเลยเกี่ยวกับการสร้างเกมสาวน้อยอะไรก็ไม่รู้ นี่เหตุผลที่เธอชวนฉันมาคือจะสร้างเกมงั้นเหรอ เออ คือบุญตะนี่แบบงงไปเลยนะคะ จริงๆแล้วเธอชวนบุญตะเพื่อมาสังเกตพฤติกรรมนะคะ ว่าสมควรที่จะไปทำเกมสาวน้อยหรือเปล่า อืม บุญตะนี่เกือบคิดไปเองแล้วนะ เรื่องที่เจ็ดนะคะ Norn Nine ค่ะ เป็นอนิเมะเกี่ยวกับพลังเหนือธรรมชาตินะคะ หรือว่าแนวแฟนตาซี เปิดเรื่องมานะคะ ก็เจอกับหนุ่มๆมาเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลย กำลังแหวกว่ายอยู่ในน้ำไปมานะคะ ซึ่งเขาก็ได้พบกับ สาวสามคนแล้วก็หนุ่มอีกเก้าคนนะคะ อยู่ในการเดินเรือโดยสารขนาดยักษ์ค่ะ ซึ่งทุกๆคนนะคะล้วนแต่มีพลังวิเศษเหนือธรรมชาติทั้งนั้นเลย ไม่ว่าจะเป็นควบคุมฝันได้บ้างแหละ มองเห็นอนาคตได้บ้างแหละ แต่ยังไงนะคะ ก็อย่าลืมไปติดตามความสามารถของทั้งสิบสองคนในเรื่องด้วยนะคะ สำหรับเรื่องที่แปดนะคะ Divine Gate ค่ะ กล่าวถึงประตูลึกลับนะคะ ที่ไม่มีใครเคยเจอ แล้วก็มนุษย์ที่มีพลังวิเศษนะคะ เนื้อเรื่องในตอนแรกก็ยังงงๆอยู่เหมือนกันนะคะ ในตอนที่ได้เข้าไปดู แต่ว่า เริ่มเรื่องมาที่อาโอโตะนะคะ ที่กำลังเดินตากฝนชุ่มฉ่ำกับอารมณ์ดราม่าของเขานะคะ อาโอโตะค่ะ เป็นผู้ที่มีความทุกข์อะไรก็ไม่รู้เกี่ยวกับอดีตนะคะ ทุกข์เหลือเกิน ก็ได้เห็นเด็กคนนึงนะคะ ที่เดินตามเขาไปทุกหนทุกแห่งเลยคือแบบ เขาเป็นใครอะไรอย่างนี้นะคะ ไม่มีใครทราบ แถมยังมีแค่อาโอโตะคนเดียวด้วยนะคะ ที่แบบสามารถมองเห็นได้ นอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีตัวละครหลักอีกสองตัวนะคะ นั่นก็คือ อาคาเมะนะคะ แล้วก็ใครอีกไม่ทราบชื่อนะคะ เขาไม่ประสงค์ออกนามนะคะ ซึ่งเป็นคู่หูกันในสังกัดสภาโลกนะคะ ส่วนพวกเขาสามคนนี้ได้พบกันครั้งแรก เมื่ออาโอโตะนะคะ ใช้พลังในการจัดการคนร้ายบนป้ายรถเมล์กันเลยทีเดียว จากนั้นนะคะ ภารกิจของอาคาเมะแล้วก็ผู้ไม่ประสงค์ออกนามนะคะ ก็คือการพาอาโอโตะมาร่วมทีมนั่นเองค่ะ เรื่องที่เก้านะคะ Dagashi Kashi ค่ะ เป็นอนิเมะแนวตลกขบขันการันตีว่าฮาแน่นอนนะคะ เริ่มเรื่องที่คุณพ่อของโคโคโนสึนะคะ หมายมั่นปั้นมืออยากจะให้ลูกชายเนี่ยสืบกิจการร้านขนมต่อจากเขานะคะ แต่โคโคโนสึไม่ต้องการทำเช่นนั้นนะคะ เพราะว่าฉันอยากเป็นนักเขียนการ์ตูนมากกว่าน่ะ จนกระทั่งมาถึงชิดาเระโฮตารุนะคะ หญิงสาวที่มาพร้อมความเพ้อนะคะ โฮตารุค่ะเป็นผู้สืบทอดบริษัทขนมชื่อดังอย่างชิดาเระคอมพานีนะคะ ซึ่งต้องการตัวคุณพ่อของโคโคโนสึมาร่วมเป็นอย่างยิ่ง แต่พ่อของโคโคโนสึเนี่ยนะคะไม่ยอมไปด้วย เธอจึงเสนอตัวจะเปลี่ยนใจโคโคโนสึค่ะ ให้มาเป็นผู้สืบทอดร้านขนมให้จงได้ เพื่อแลกเปลี่ยนกับการให้คุณพ่อนะคะ ต้องไปร่วมมือกับบริษัทของเธอจนข้างลงทุนนะคะในการ ที่จะแบบเอาตัวเข้าแลกกันเลยทีเดียว มาถึงเรื่องสุดท้ายนะคะ เรื่องที่สิบ Sekkou Boys นะคะ อิชิโมโตะมิคินะคะ หญิงสาวที่ทั้งชีวิตเนี่ยจะคลุกคลีอยู่กับรูปปั้นแกะสลักอย่างเดียวเลยนะคะ เพราะว่าเธอเลือกเรียนสายศิลปะนั่นเองนะคะ ไม่ใช่อะไร ด้วยความที่เธอเริ่มเอื่อมสุดกับรูปปั้นแกะสลักนะคะ สุดท้ายเธอก็ สุดท้ายเธอก็อยากจะหางานใหม่นะคะ กับการเป็นผู้จัดการวงนักร้องเลยทีเดียวเชียว แต่เคราะห์ซ้ำกรรมซัดค่ะ เพราะไอ้นักร้องที่ว่ามันคือรูปปั้นแกะสลักอีกนั่นแหละ เรื่องนี้จะเป็นยังไงนะคะ ต้องติดตามเอาใจช่วยหญิงสาวคนนี้นะ และนี่ก็คือสิบอนิเมะนะคะ ที่ใจยกมาอธิบายเนื้อเรื่องคร่าวๆให้เพื่อนๆทุกคนได้ชมกันค่ะ หากเพื่อนๆชอบเรื่องไหนก็สามารถติดตามได้เลยนะคะ ที่เว็บ จี จี Anime นะคะ แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์แล้วก็ Subscribe ให้ช่องของใจด้วยนะคะ JINGJAI Channel นั่นเอง สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ